เสียงอะไรมึงก็สาระแนเนาะเขาละหมาด สาระแน อยากรู้อยากเห็นไปหมดทุกเรื่อง อาจารย์อย่าบ่นครับเดี๋ยวเข้าพวกเล่นของบ่นอะไรวะ ไม่โอเคกับแอดมินห้องนี้ พูดดีๆก็ปลิว ถ้ามึงพูดดีๆเขาจะปลิวมึงทำไมมึงทำผิดกฎหรือเปล่าล่ะ กฎมันก็มีว่าอย่าพิมพ์ซ้ำมึงก็พิมพ์อย่าก๊อปวางมึงก็ก๊อปวาง ก็สมควรแล้วที่โดน เตือนไม่ฟัง หลับหูหลับตาทำไม่เลิกก็สมควร แต่คุณไม่อ่านไงอยากทวงความถูกต้องแล้วทำไมกูต้องอ่านนะความถูกต้องคืออยู่ที่กูไม่ใช่อยู่ที่มึง กูมีสิทธิ์เลือกที่จะอ่านคำของคำถามมึงก็ได้หรือไม่อ่านก็ได้ มึงนะไม่มีสิทธิ์บังคับกูว่ากูต้องอ่าน แต่กูน่ะนี่เลือกในการที่จะไม่อ่านคำมึงก็ได้ อ๋อมึงก็เลยทำสันดานเลยไม่อ่านกูก็เลยก๊อปวางซะงั้นกูก็เลยพิมพ์ซ้ำๆเลยไม่รอ จะต้องอ่านของมึงคนแรกห้ามอ่านของคนอื่น อย่างนั้นเหรอ อยากทำไปทำที่ อื่นไม่ต้องมาทำสันดานแบบนี้ที่ นี่ มึงต้องอ่านได้ มึงต้องอ่านอีนำปลานี่คือครั้งสุดท้ายของมึง เปลว ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปฟ้องร้องให้กฎหมายจัดการทั้งคุณทั้งแอดมินคุณโอ้ยเพอเจอ ไปเพอเจอที่อื่นไป แม้เดี๋ยวให้กฎหมายจัดการ โรงพยาบาลศรีธัญญาต้อนรับมึงอยู่จ้าเชิญเลยไปโรงพยาบาลศรีธัญญา กูไม่มียาจำหน่ายกูมีแต่ยาลมยาดมยาหอมเอาไหม ยาลมเนี่ย ไม่ต้องแดกอะไรยาลมเนี่ยด่ามึงก่อน ด่าแล้วเผื่อเราอาการจะดีขึ้นแหมใช้กฎหมายจัดการทั้งคุณทั้งแอดมิน ไปปัญญาอ่อนที่อื่นไป คนบ้าอยู่โรงพยาบาลบ้าไม่มาอยู่ใน TikTok มึงบ้ามึงป่วยมึงก็ไปรักษา อยู่ๆก็ปิ้วกฎหมายจัดการคุณแน่คุณจะไม่ได้บวชแอดมินก็จะไม่ได้ดูแลคุณ <laughs> นี่กูคุยกับใครเนี่ย นี่กูกำลังคุยกับใครอ่ะ <laughs> วันวันหนึ่งกูต้องมาเจอกับอะไรเนี่ยกูไม่เข้าใจ อีหมอมึงอยู่ไหนกันเนี่ยมึงมาเอาคนบ้ากลับเข้าบ้านเข้าโรงพยาบาลเหรอเนี่ย ฮะ จับคุณติดคุกข้อหาปิ้วคนดูโดยไม่ผิดคุณโดนกฎหมายเล่นงานแน่แอดมินกะโหลกกะลาด้วย โอ้ยกูเหนื่อย ลำพังกูก็เวียนหัวจะแย่อยู่แล้วกูก็ไม่รู้จะพูดยังไง อร่อยจ้าอร่อยมากอร่อยห่อจ้าน้ำพริกกูจ้า อร่อยสุดๆมีชัย ทำไมมันเดินประยุระยาแล้วเกินวะ สงสัยเจ็บขา ไปกัดกับชาวบ้านเข้ามาอีกแล้วน่ะ มีชัย ทำสมาธิได้บุญมากกว่าการใส่บาตรไหมมากกว่าสิ เล่นเครื่องดนตรีเป็นอบายมุขไหมอบายมุขแปลว่าทางเสื่อมแห่งทรัพย์คำถามคือเล่นดนตรีแล้วเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ไหมล่ะ ไม่ไปเล่นน้ำเหรอกูเห็นคนถามกูจังเลยว่าไม่ไปเล่นน้ำเหรอแล้วมึงมานั่งทำอะไรในไลฟ์สดทำไมมึงไม่ไปเล่นน้ำ มึงจะมาวุ่นวายอะไรกับชีวิตกูว่ากูจะเล่นหรือไม่เล่นแล้วมึงน่ะทำไมไม่ไปเล่นมึงมานั่งพิมพ์อยู่ทำไมในไลฟ์สดเนี่ย เข้ามาทำไมก่อนตอนเนี้ย มึงก็ไปเล่นน้ำสิไม่ต้องมาชวนกูไม่ต้องมาบอกให้กูไปทำไมไม่ไป มึงน่ะทำไมไม่ไปมึงอยู่ในไลฟ์สดกูอยู่เลยเนี่ย ไปสักทีเถอะกูรำคาญ ฝนตกครับเลยไม่ไปอ้าว มึงไปเล่นน้ำจุดประสงค์เพื่อเปียกไม่ใช่เหรอ ฮะ กูมหัศจรรย์มากเลยนะเล่นน้ำสงกรานต์อย่างเงี้ยตัวเปียกสาดกันส้มส้มส้มฝนตกวิ่งหนีหาที่หลบอะไรอ่ะกูไม่เข้าใจทำเพื่อ เขาเอารถฉีดดับเพลิงมาฉีดกันโอ้ยสนุกสนานฝนตกวิ่งหาที่หลบเป็นอะไรกันนะกูไม่เข้าใจเพื่อ แล้วมึงจะไปทำไมสงกรานต์ โอ้ยตาย กูไม่รู้จะสรรหาอะไรมาด่า ฝนตกจะไม่สบายแหมดัดจริตเหลือเกินฝนตกจะไม่สบาย ดัดจริต แม่กระหม่อมบางฝนตกไม่สบายอ่อนปวกเปียก เวลาไปเล่นสงกรานต์ตากน้ำตากน้ำสาดน้ำกันตัวฉ่ำตัวแฉะ ทั้งกิมิทั้งกระโมะมึงเนี่ยเปียกฉ่ำแฉะหมดแล้ว กูไม่เห็นมึงจะรู้สึกเป็นอะไรเลย ไม่ต้องกินยาไม่ต้องมีไข้แต่ฝนตกจะเป็นไข้แหม แต่จริตจริงๆไปขโมยให้เขามา อย่าพิมพ์ซ้ำ อายุมากแล้วก็เลยพักผ่อน ช่วยบล็อกกูทีไม่มีปัญญาก็ตายซะ อยากจะเล่นกับเขา แต่บล็อกไม่เป็นทรมานต่อไปนะ ถ้าหนู อยู่คนเดียวโดยที่มีเงินถือว่ามีความสุขไปครับก่อนแล้วแต่มึงสิ มึงเป็นคนมีความสุขเนี่ยกูจะรู้กับมึงได้ไงมึงมีหรือไม่มี มึงถามอะไรเนี่ย มันจะมีกรรมกับลูกได้ยังไงอะ ไอคนที่ถามกูว่าทำไมต้องใส่แว่นเนี่ยกูเห็นหลายรอบนะก๊อปวางหลายรอบนะเดี๋ยวมึงปิวนะกระเด็นนะกูบอกก่อนนะ ทำไมอาจารย์ไม่ใช้ชีวิตวัยรุ่นให้สนุก ก่อนค่อยมาเป็นคนตื่นธรรมตอนแก่ครับโอ้ยกูสนุกพอแล้ว กูสนุกจนล่มจมหมดแล้ว ยังไม่พออีกเหรอกับชีวิตที่กูเล่าให้ฟังมันล่มจมหนักหนาสาหัสขนาดไหนอะนะ กูล่มจมไม่รู้จะล่มจมยังไงใช้ชีวิตคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงหมดเนื้อหมดตัวเป็นหนี้เป็นสิน มึงจะให้กูสนุกขนาดไหน ไม่รอให้กูตุยก่อนเลยเหรอ แล้วมึงรอตอนแก่คำถามคือมึงจะรู้ได้ไงมึงจะแก่ มึงจะรู้ได้ไงมึงจะอยู่ถึงแก่ มึงอาจจะอยู่ไม่ถึงแก่ก็ได้ใครจะไปรู้อนิจจังไม่เที่ยงมึงประมาทไปหรือเปล่าการใช้ชีวิตของมึงอะ ความสนุกมึงจะไปสุดที่ตรงไหนเมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นนะ ยังเรียกมันอยู่เมื่อกี้นี่มันเดินไปไหนแล้ว อาจารย์ไม่มีบ้านเหรอคะแล้วที่กูนั่งอยู่นี่อะไรเนี่ยถ้าไม่ใช่บ้านกูเนี่ย บ้านมึงเหรอ เจอกันทักได้ค่ะอาจารย์ไม่ยิงค่ะมึงต้องทักกูจะไม่ใช่กูทักมึงกูไม่รู้จักมึงกูจะไปทักมึงกี่โมง คนที่มึงต้องทักคือกูมึงต้องทักกูไม่ใช่ให้กูทักมึง มึงเนี่ยรู้จักกูแต่กูเนี่ยไม่รู้จักมึง มันไม่เกี่ยวกับยิงหรือไม่ยิงแต่มันเกี่ยวกับกูไม่รู้จักมึง กูจะไปทักมึงเพื่อ หมาหอนทุกคืนเลยครับทำยังไงดีมันตกใจหน้ามึงมึงก็อย่าออกจากบ้านตอนกลางคืนสิ ก็มึงไปออกไปให้หมามันเห็นหน้ามึงตอนกลางคืนมันก็หอนสิ มึงก็กลับเข้าบ้านไม่ต้องออกไปกับเวลากลางค่ำกลางคืน หัดนอนอยู่บ้านซะบ้างเวลากลางคืนไม่ต้องออกไปหลอกไปหลอนชาวบ้านเขา หมายังตกใจแม้กระทั่งหน้ามึงเลย วิธีการแก้ไขไม่ให้หมาหอนมึงทุกคืนทำยังไงไม่ต้องออกจากบ้าน น้ำพริกอร่อย มึงเตรียมตัวซื้อน้ำพริกกูเลยอร่อยมาก นี่คือคำพูดของคนรู้ธรรมใช่ จำไว้นี่แหละคือคำพูดของคนรู้ธรรมจำไว้ให้แม่นๆนี่แหละ ถ้ามึงเจออาจารย์แดงมึงจะบอกว่ากูเบาไปเลย ขอให้มึงเจออาจารย์แดงเร็วๆนี้นะ อร่อยเก็บไว้กินเองอ้าวก็อร่อยกูจะเก็บไว้กินเองทำไมกูเหลือเฟือกูก็เลยแจกจ่ายกูก็เลยมาแบ่งปันพวกมึงซื้อ คนโง่เท่านั้นแหละที่อร่อยแล้วเก็บไว้กินเองมึงเลยไม่รวยสักทีนึงไงกูฉลาดไงเวลากูทำอะไรอร่อยกูเลยแบ่งปันมาขายคนอื่นแดกด้วย มึงว่าใครรวยล่ะ ระหว่างแดกอร่อยแล้วเก็บไว้แดกเองกับอร่อยแล้วเก็บไปขายคนอื่นมึงว่าใครรวย มึงว่าใครฉลาดมึงว่าใครโง่เอา ตรรกะมึงเปรียบตรรกะมึงปัญญาอ่อนอย่างนี้ไงตรรกะมึงเพี้ยนอย่างนี้ไงชีวิตมึงถึงไม่เจริญสักทีหนึ่ง เพราะบอกว่าอร่อยให้เก็บไว้แดกเอง ไม่ฉลาด คนฉลาดเท่านั้นแหละถ้าเขาเห็นของอร่อยเขาจะรีบออกมาขายคนอื่นเขา หาโอกาสในการที่จะเก็บเกี่ยวความอร่อยอร่อยนั้น แต่มึงกลับบอกว่าอร่อยเก็บไว้แดกเอง โอ้โห กูก็ไม่แปลกใจทำไมชีวิตมึงแย่ลงแย่ลงเงินทองไม่มีจะแดกกันทุกวันเนี่ย อ๋อก็เพราะมึงเก็บทุกอย่างไว้แดกเองหมดไงไม่คิดจะเอาไปทำมาหาแดกอะไรเลยแดกเองอยู่คนเดียวก็เลยจนอยู่อย่างนี้ กูไม่แปลกใจเลย พุทธวจนะกับพระไตรปิฎกอันไหนเชื่อถือได้เอ้ามันก็อันเดียวกันไหมล่ะ พุทธวจนะมันก็คือพระไตรปิฎกกันนะมันก็คือหนึ่งในพระไตรปิฎกกันนะ ก็ส่วนของพุทธวจนะหรือพระสูตรก็คือพระสุตตปิฎกกันนะ พระวินัยปิฎกกันนะ นั่นก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าพระวินัยปิฎกพระสุตตปิฎก นั่นมันคือพุทธวจนะเท่านั้นน่ะ องคุลิมาสร้างบารมีจะเป็นพระอรหันต์ แต่ทำไมชาติสุดท้ายถึงต้อง ทำลายชีวิตคน เอ้าก็มันเป็นเหตุปัจจัยของเขาอ่ะ ก็เขาอยากทำอ่ะเขาก็ต้องทำสิก็เขาอยากของเขาเองเขาทำของเขาเองมันเป็นความหลงผิดของเขา โรงงานน้ำพริกมีอย.ไหมครับอ้าวมันจะไม่มีได้ยังไงก็ต้องมีสิน้ำพริกกูมีอย.แล้วโรงงานที่ผลิตน้ำพริกให้กูมันจะไม่มีอย.ได้ยังไงล่ะ โอ้ยแต่ละคำถามนี่กูปวดประสาทเหลือเกิน มึงการที่โรงงานจะผลิตน้ำพริกให้กูแล้วมีอย.ได้เขาต้องมีอย.ก่อน เมื่อเขามีอย.สิ่งที่เขาผลิตออกมาไปขออย.มันจึงขอได้ โรงงานที่ผลิตน้ำพริกให้มึงไม่มีอย.แล้วเขาจะผลิตอย.มันจะผลิตให้มึงได้ยังไงล่ะโอ้ยตาย มีคนถามว่าพระพุทธเจ้าพยากรณ์ได้ทำไมหมอดูจะพยากรณ์ไม่ได้จะตอบเขาอย่างไรก็หมอดูพยากรณ์ผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้แต่พระพุทธเจ้าไม่มีโอกาสคลาดเคลื่อน หมอดูมันเห็นตั้งแต่ต้นยันจบไหมล่ะแต่พระพุทธเจ้าเห็นตั้งแต่ต้นยันจบ หมอดูเป็นสัพพัญญูไหมล่ะแต่พระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูไง หมอดูเป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองด้วยตัวเองไหมล่ะแต่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองไง แยกกันอย่างชัดเจนมึงจะเอาหมอดูมาเทียบกับพระพุทธเจ้าได้ยังไงมันคนละเรื่องคนละชั้นคนละระดับกันเลย มึงคำว่าใจคำว่าสัพพัญญูหรือเปล่า เห็นแต่ละต้นยันจบทั่วแดนโลกธาตุพระองค์ไปเห็นมาด้วยพระองค์เองไม่ได้ฟังจากใครแต่เห็นด้วยพระองค์เอง ดังนั้นสิ่งที่พระองค์บัญญัติสิ่งใดจะไม่มีโอกาสผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลยแม้แต่ประการเดียวนั่นคือลักษณะนั่นคือคุณลักษณะของสัมมาสัมพุทธะ ช่วงวันสงกรานต์คนบ้านแฟนชวนไปบังสุกุลจุดธูปกรวดน้ำ หาย่าทวดที่ตายไปแล้วพระก็รับนิมนต์ ทำให้ตามโยมขอ แล้วมึงมาเล่าให้กูฟังทำไมเนี่ย สังคมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเด็กเกิดใหม่น้อยอาจารย์ว่าดีไหมคะ จะได้ไม่มีคนเกิดมาทุกข์โอ้ยมันไม่เกิดเป็นคนมันก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน มึงอย่าคิดว่าไม่เกิดเป็นคนเท่ากับไม่เกิดนะมึงเข้าใจผิดแล้ว มันไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ได้มันทุกข์ยิ่งกว่าเกิดเป็นคนอีก อาจารย์บอกพญานาคมีจริงและพญาครุฑมีจริงไหมมี อาจารย์ใจเย็นมีเมตตาบ้างนะคะหงุดหงิดตลอดเลยโอ้ยไปปัญญาอ่อนที่อื่นไป แหมมีเมตตาบ้างนะคะถ้ากูไม่มีเมตตากูจะเสียเงินเดือนหนึ่งไปแสนๆพาพวกมึงไปไหว้พระกันเลย บอกกูไม่มีเมตตา400,000กูจะพาคนไปกราบหลวงพ่อกันหาที่โคราชรถบัส21 คัน ข้าว2 มื้อเช้าเย็นตอนเที่ยงหลวงพ่อเลี้ยง400,000มึงบอกกูไม่มีเมตตากูจ่ายเองเนี่ยนะ มึงไม่ต้องเสียเงินสักบาท มึงก็บอกกูไม่มีเมตตา กูจัดงานปฏิบัติธรรมที่หมอเสงเดือนละ 4,000 คน กูเสียเดือนละเป็นแสน ไม่ต้องเสียเงินสักบาทข้าวเช้าข้าวเย็นข้าวเที่ยงเลี้ยงฟรีหมดโรงแรมก็ให้นอนฟรีมึงบอกกูไม่มีเมตตา มึงอะทำอะไรบ้าง ที่มึงบอกมึงมีเมตตาเนี่ยมึงทำประโยชน์อะไรให้ใครบ้างไหนมึงบอกกูหน่อย โอ้โห ช่างกล้าบอกกูไม่มีเมตตา เป็นบ้าเหรอ อีนี่อยู่กูไม่ได้ละ กระเด็น หมายถึงเวลาตอบนะคะ มึงคิดดูนะ ถ้ากูไม่ตอบด้วยความเมตตากูจะมานั่งตอบเพื่ออะไรอ่ะมึงตอบกูหน่อย การที่กูด่าทำไมมึงถึงตัดสินกูว่ากูไม่มีเมตตาวะไหนมึงตอบกูสิ การที่กูใช้คำว่ามึงว่ากูหรือกูด่าตอนกำลังด่าอยู่เนี่ยทำไมมึงถึงตัดสินว่ากูไม่มีเมตตา ทำไมมึงไม่คิดว่าสิ่งที่กูด่าทอต่อว่าตำหนิติติงนี้เป็นความเมตตา เพราะกูต้องการกระแทกมึงให้มึงมีสติสัมปชัญญะไม่จมลงไปในทางชั่วทางทราม ไม่จมไปในทางต่ำ ทำไมมึงไม่คิดแบบนี้บ้างล่ะ การที่คนคนหนึ่งพูดกับมึงกระโชกโฮกฮากไม่ได้หมายความว่าเขามีเจตนาประทุษร้ายมึงนะ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีเมตตาต่อมึงนะ พ่อมึงแม่มึงเวลาเขาด่า มึงนะ เพราะคนอื่นเขายังไม่ด่าเลยว่ากูไม่มีเมตตาเขายังสนใจขวนขวายในการฟังธรรมจากกู 6,000 กว่าคนเนี่ย TikTok 6,300 YouTube 1,200 Facebook 500มึงแหกตาดูนี่จะหมื่นคนแล้วเนี่ย ทำไมถึงบอกว่าไม่มีเมตตานั่นมันเป็นการตัดสินใจจากตัวมึงเองหูมึงมีปัญหา ไม่ใช่ปากกูมีปัญหาหูมึงน่ะมีปัญหา เพราะหูมึงมันหาเรื่อง มึงต้องเข้าใจก่อนว่าการที่กูสอนแบบนี้กูแค่อาศัยอากับกิริยาอาการในการสอนในลักษณะแบบนี้ แต่กูไม่มีเจตนาในการทำลายใคร กูไม่มีเจตนาในการทำให้ใครเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนแต่กูมีเจตนาในการตำหนิติติงเขาตามธรรมเพื่อกระตุกให้รู้สึกตัวทันทีว่าสิ่งที่มันทำอยู่มันผิดนะ เหมือนเวลามึงดุลูกอะลูกมึงทำผิดหนักหนาสาหัสอะ มันกำลังเดินสู่ความชั่วความเลวทรามต่ำช้ากำลังเดินสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยกำลังเดินสู่สิ่งที่ผิดมากๆแล้วมันไปทำมาแล้วอะ สมมติลูกมึงไปติดยาเสพติดมาอย่างเงี้ยแล้วมึงจับได้อะ ไม่เป็นไรนะลูกแม่มีเมตตากับลูกเสมอทำครั้งนี้แม่จะให้อภัยครั้งต่อไปอย่าทำอีกนะลูก มันไม่ดีเลยนะยาเสพติดเป็นสิ่งให้โทษ เดินไปสู่ความประมาทนำไปสู่ความตายนะลูก มันจะหาความเจริญไม่ได้เลยนะหนูอย่าไปติดอีกนะลูกไม่เป็นไรนะครั้งนี้แม่ให้อภัยครั้งต่อไปอย่าทำอีกเลยนะลูก มึงคิดว่าลูกมึงจะเลิกไหม มึงคิดว่าลูกมันจะหยุดไหม หรือมันจะเสพต่อเพราะพฤติกรรมมึงไม่น่าเคารพเลย แล้วมันจะมองเห็นว่าเป็นความผิดกี่โมง มันจะมองเห็นว่าเป็นเรื่องเลวทรามต่ำช้ากี่โมง เวลาลูกมึงทำผิดไปติดยามึงต้องตำหนิติติงมันอย่างรุนแรงมึงต้องขนาบมันแล้วมึงต้องขนาบมันอีกให้เห็นว่าการกระทำที่มันไปทำมาเป็น ความเลวความชั่วเป็นสิ่งที่ไม่ควรแก่การทำ ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ยาเสพติดเป็นของไม่ดีนะทำแบบนี้ได้ยังไงพ่อแม่ผิดหวังรู้หรือเปล่า ตัวเองไม่มี สติปัญญาเลยเหรอการติดยาเสพติดนำมาซึ่งโทษภัยแล้วถ้าตัวเองไม่มีเงินเสพจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายก็ต้องมาขโมยเงินพ่อแม่ใช่ไหม จะเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนแล้วมันหลอนประสาทมึงจะทำยังไง มึงไม่เบียดเบียนเดือดร้อนชาวบ้านเขาเหรอถ้ามึงไปจับคนอื่นเขาไปเป็นตัวประกันมึงจะเกิดอะไรขึ้นมึงรับผิดชอบ